ย้นถึ16ง16นาฬิการหรือ4โมงเย็นของทุกวันนะครับสินค้ายังมีจำหน่ายเป็นจำนวนมากนะครับหมดก็เติมหมดก็เติมสิ่งที่ท่านเห็นในวันนี้นะครับยังมีอีกมากอยู่ในตัวดังนะครับยังมีมากอยู่ในตัวดังเพราะฉะนั้นนะครับไม่ต้องรีบนะครับพ่กนี้ก็มีมาเล่นนี้ก็มีครับอยู่ที่ว่าตามท่านยังมายู่หรือเปล่านะครับแล้วตางท่านหมดก็จบข่าวนะครับ เพราะฉะนั้นค่อยๆทยอยซื้อนะครับทยอยซื้อแต่เชื่อไหมครับว่า1,000บาทของท่านรับรองซื้อของไปแบบจุกๆุครับเขาเรียกว่าแบบจุกจุกซื้อของรับรองได้ของเยอะได้ของคุ้มค่าเต็มที่เลยบางคนบอกว่า <Okay. S 1> ตังมีน้อยมี10บาท20บาทมาตลาดนะัดแห่งนี้ได้ไหม <Okay. S 1> มาได้ครับอาหารก็มีจานละ1บาทรองเท้าคู่ละ1 5บาท เพราะฉะนั้นเงิน20บาทของท่านรับรองได้ของกลับไปบ้านแน่นอนตรงกันข้ามครับเงิน20บ,บาทไปหา <3 S 1> ้างสองไใหญ่ๆอาจจะไม่ได้ของอะไรกลับมาแต่นี้ครับได้ของกลับไปแน่นอนครับค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่หน้าซุม้มแพทย์วิถีธรรมนะคะน้องอุ๋มคะใช่ค่ะหโหวันนี้คนก็มาตด คิวกันเยอะเลยยใช่ค่ะเดี๋ยวเราไปลองที่ทำเขาขายอะไรกันบ้างคะเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปเดินดูข้างในใช่ค่ะเดี๋ยวเราแวะมาบเจอเจริทัพค่ะเจริทัพคับพิธีกรสภาพพิธีกรวันนี้เหรอเมื่อกี้นะครับไปรีวิวสินค้าแต่ละที่นะผมก็ถามเขาว่าประชาชนที่มาเนี่ยรู้ไหมเขาขายของขาดทุนน่ะเขาทําเพื่ออะไรรู้ไหมไม่รู้เหมือนกัน แล้วเขาคิดว่าแต่คิดว่าเขาทำเพื่ออะไรล่ะลองลองลองเดาสิครับเขาบอกว่าคงอยากจะเสียสละอ่ะอ๋อผมรู้สึกว่าเขาสัมผัสได้นะกับความตั้งใจที่พวกเราทํากันและบางคนก็มาครั้งแรกบางคนก็มาจากการบอกเล่าของเพื่อนบ้านนะครับเป็นการพูดบบปากต่อปากคนก็อยู่แถวๆริสเกตก็มาอุบลก็มาบางคนก็มาเป็นประจําแต่ก็ขาดช่วงไปเพราะดูจากวัฒนธรรมการซื้อของที่วันนี้เขาก็จะซื้อแบบว่าอ๋อ ขั้นตอนเป็นแบบนี้ต้องแลกแบงก์ก่อนนะเป็นแบงค์ร้อยแบงค์ยี่สิบนะครับแล้วก็ซื้อของมีการเฝ้าของด้วยนะครับเพื่อประกันการของหายแ mm hmm. สดงว่าส่วนใหญ่เขาก็จะรู้ทำเนียมกันว่าเป็นแบบไหนแบบไหนความวุ่นวายที่เกิดขึ้นจากการที่เราจัดปีแรกๆจับมาปีนี้ปีนี้ดูว่าเขาเข้าใจวัฒน,นธรรมเรามากขึ้นเข้าใจว่ามาเพื่ออะไรเรามาเสียสละเพื่ออะไรก็เป็นสิ่งที่หลายคนประทับใจแล้วก็บอกต่อๆกันหลายครั้งผมถามเขาว่า ทำไมปีใหม่ไม่ไปห้างไปเดที่ยวช้อปปิ้งเดินซื้อของเขาบอกไม่ไปของแพงแต่มาที่นี่ของถูกและจําเป็นทั้งนั้นที่ต้องใช้ทุกคนเห็นหมอนเห็นเสือ่อมีรอยยิ้มโอ้ตั้งใจมาซื้อเต็มที่เลยเพราะว่ารอมาเป็นปีแล้วนะครับแต่ระหว่างรอเขานอนอะไรก็ไม่รู้นะเขานอนอะไรก็ไม่รู้แต่ครั้งนี้เขาได้หมอนได้ที่นอนได้ครกมีคนมา,มาซื้อเตาเขาบอกว่าเตาที่นี่แข็งแรงทนทานมากเตาที่อื่นพังง่าย และเขาก็นิยมที่จะใช้ทานเพราะบอกว่าแก๊สเป็นแพงนะครับแล้วก็ต้องการตุนอาหารที่แบบใช้ไฟนานแล้วก็ใช้ฟืนจะเหมาะกับเขามากกว่าก็จะประทับใจในจุดนี้นะครับพี่น้องประชาชนน่ารักน่ารักมากครับน่ารักมากครับ,รบขอบคุณครับแล้วไม่ทราบว่าเป็นยังไงบ้างคะโดยส่วนตัวของพี่เองเนี่ยพอาไม่ได้เห็นประชาชนแบบนี้ไปแล้วเนี่ยเขารู้สึก<ม>ที่อยากจะเชิญชวนหรือว่าเป็นยังไงบ้างอะคะ ป็นยังไงบ้างเหรอครับก็การจัดงานเนี่ยมันโดนใจนะโดนใจเขาจริงๆเลยอะพอรู้สึกว่ามันของเรามีหลากหลายอะแม้ว่าจะเป็นต้นไม้เนาะต้นไม้เขาก็ซื้อไปบางคนชอบต้นไม้ชอบจริงๆหละไปดูต้นไม้ต้นนั้นต้นนี้เอาไปปลูกเอาไปอะไรนะครับเราก็มีให้องความรู้ทางด้านการซื้อต้นไม้ต้นไม้ไหนที่จะไปใช้ประโยชน์ได้อย่างบางคนซื้อกล้วยเนาะหนอกกล้วยเขาบอกว่ากล้วยเนี่ยเขาเรียกว่ากล้วยหอมแล้วเขาเคยกินแล้ว มันหอมมากมันอร่อยมากเขาก็เลยมาหาหนอกกล้วยเพื่อจะมาปลูกเองัอน,นี้นะครับถ้ามีการจัดงานแบบนี้ใน,นระยะเวลาสั้นๆเพราะถ้ามากไปเราก็ไม่ไหวเนาะนนระยะเวลาสั้นๆเราก็ใช้พลังงานโหมเต็มที่ช่วงที่โควิดระบาดช่วงที่น้ําท่วมเราก็ได้เก็บออมแรงไว้มาครั้งนี้เหมือนกับเราได้ระเบิดพลังจากภายในออกมาสู่ภายนอกแล้วภายนอกก็ต้องการพลังในจุดนี้ของเราพอดีเลยช่างเหมาะเจาะตรงกัน ประโยชน์เกิดสูงมากเราก็ได้บําเพ็ญกันทุกคนนะครับทุกคนมีแต่รอยยิ้มพราะ้าแม่ค้ามาผมยังไม่เห็นใครหงุดงิดมโหโแม้สิ่งแวดล้อมอาจจะกดดันเข้ามากแต่ทุกคนก็มีรอยยิ้มแล้วผมก็ประทับใจทุกคนครับขอบคุณนะคะ,ค,ะค่ะขอบคะุณค่ะค่ะน้องอุ๋งคะจะบอกเลยนะคะว่าวันนี้นี่เห็นด้วยกับพี่ใหม่นะคะว่า ในพี่น้องของเราทุกคนเนี่ยไม่ไม่ว่าจะเป็นประชาชนที่เข้ามาเนี่ยมีรอยยิ้มจริงๆนะคะมีความสุขทั้งผู้ให้และผู้รับเลยนะใช่แล้วก็ดูแล้วเหมือนกับว่าคนจะไม่ได้มาดูแลเบียดเสียเท่ากับปีก่อนๆแต่จะบอกว่าทยอยกันมาไม่หยุดเลยนะคะเองเดนสบายๆใช่แล้วก็ในขณนะเดียวกันเนี่ย<ม>การบริหารจัดการร้านค้าของแต่ละร้านของพวกเราเนี่ยก็มีการจัดการที่ดีขึ้นนะคะ<ม>ก็เลยทําให้ดูแล้วไม่เบียดเสียดอาจจนเกินไปในขณะเดียวกันเนี่ย ก็ผู้ซื้อก็ไม่ได้รอมากนานเกินไปะนะคะค่ะอตอนนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศน้นะคะแล้วก็รายงานให้กับพี่พน้องนะคะถ้าเกิดท่านใดยังสนใจ,จก็ยังมีสินค้าอีกมากมายนะคะประมาณนี้